มีเรื่องเล่าที่น่าประทับใจอยู่เรื่องหนึ่งโยม ที่ว่ามีพระกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ แล้วโจรก็ปีนหน้าต่างเข้ามา ดึกแล้วนะ โจรก็มาเอามีดมาจี้คอพระเลยเอาเงินมาให้หมดเดี๋ยวนี้ พระก็บอกตรงโน้นนะโยมอยู่ใต้เสื่อตรงโน้นนะเงินเอาไว้สำหรับจ่ายค่าแรงคนงานพรุ่งนี้ นะแล้วก็เลี้ยงข้าวเด็กด้วยอย่าเอาไปหมดนะ เอาไปสัก นะก็แล้วแต่แล้วกันแต่ว่าอย่าเอาไปหมดแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้จ่ายค่าคนงานหน่อย โจรก็งงๆเหมือนกันนะพระก็ไม่ได้กลัวเลยนะ พระก็สวดมนต์หลับตาสวดมนต์ไปโจรก็มีดมาจ่อคอมีตรงไหนอีกไหม ไม่มีแล้วโยมไม่มีแล้ว อย่ารบกวนสิกำลังสวดมนต์นู่นนะหยิบไป ขอเอาไว้นิดนึงนะอย่าเอาไปหมด โจรก็งงเป็นเราเราก็งงนะโยมพระก็ไม่ได้กลัวเลย นะโจรก็กำลังเตรียมจะปีนหน้าต่างออกไป พระก็บอกไม่ขอบคุณกันหน่อยเลยโยมไม่กราบพระพุทธรูปซะหน่อยเลยโยม นะไม่กราบลาซะหน่อยเลยตอนมาก็ยังไม่ได้ไหว้นะ นี่กลับก็ยังไม่ลาอีกนะ มากราบลาหน่อยสิโยม โจรก็งงๆนะวางมีดดาบลงแล้วก็กราบกราบกราบพระแล้วก็ปีนหน้าต่างออกไป ไม่กี่วันเราโยมโจรก็ถูกจับได้ พอถูกจับก็ถูกทรมานเพื่อคาดคั้นเอาความจริงจากตำรวจ นะสุดท้ายโจรก็บอกนู่นนะไปเอามาจากที่วัด นะตำรวจก็พาโจรมาวัดพอมาถึงปั๊บก็มาถามพระเลย นะหลวงพ่อโจรนี่มาปล้นที่วัดใช่ไหม หลวงพ่อบอกเปล่าโยมเขาไม่ได้ปล้น นะอาตมาให้เขาเอง นะแล้วตอนกลับนี่ยังนิสัยดีด้วยนะยังมากราบลาพระด้วยนะ อาตมาเป็นคนให้เขาเองแหละ ปรากฏว่าโจรก็เลยพ้นผิดไม่ถูกจับ ปรากฏว่าไม่นั้นจากนานนะหลังจากนั้นไม่นานโจรก็มาขอบวชด้วยความศรัทธา แล้วก็กลายเป็นพระที่ปฏิบัติดีรูปหนึ่งในพุทธศาสนา ในโยมสันติวิธี นะหรือว่ากุศโลบาย มันก็หยุดความร้อนแรงอะไรต่างๆหลายอย่างลงได้ตั้งเยอะเลยนะโยม พอบางทีในช่วงเวลาวิกฤตช่วงเวลาสำคัญ นะถ้าหากว่าคิดผิดนิดเดียวอะไรมันจะเกิดก็ไม่รู้แต่ถ้าใจเย็นนิดเดียว มันก็ กลับมามีอุปการะต่อเราอีกมากมายทีเดียวแล้วก็เป็นอุปการะต่อโลกด้วยนะสำหรับบางคนที่เขา บางทีก็เป็นคนชั่วร้ายนั่นแหละแต่ว่า อะไรมันจะเข้าไปถึงในจุดที่มันเป็นจุดอ่อนของหัวใจคนที่สุดคือความศรัทธาความรัก นะแล้วมันก็จะทำให้คน นะสามารถพลิกจิตพลิกใจเอาความสามารถที่เลวร้ายมาใช้ในทางที่ดีด้านมืดของชีวิตมันพลิกให้สว่างได้เพียงแค่ หมุนหลอดไฟไปหานิดหนึ่งเท่านั้น แต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็อาจจะผล จะตามมาดีไม่ดีอย่างไรก็มันก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ วันนี้ก็ขอเจริญพร
เรือร้างโฮมวัสดุเรียนเชิญเลยครับ ขอทุกท่านตั้งใจอนุโมทนาบุญร่วมกับเจ้าภาพเลย
วัดธรรมาภิมุขตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดท่านพ่อพระครูสุธรรมาธรเจ้าคณะตำบลเนินทรายเจ้าอาวาสวัดธรรมาภิมุขพร้อมด้วย คณะกรรมการวัดและศรัทธาสาธุชนทั้งหลายยกยอดโบสถ์ขึ้น จำนวนอีก3ยอดภายในวันนี้ จำนวนในจำนวนทั้งหมด9ยอดด้วยกัน
เนกันตวานละวันดาเทปทากิเนชยันโต โพธิยาโม เล สังกยานังนันเทว ทันโนเอ วังทวะ เวชโย โห หิทยาสุชยมังคะเล อาปาลาจิตปาลังเกเสเส ปะทเวปุ คะเล อภิเส เกสะพะพุทธานะ อาคาปะโตปะโม ตติสนาค ตังสมังคลา สุปาปาตังสุโหติตา สุขันโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจา
ขอให้ส่งใจอนุโมทนาร่วมกันนะโยม
ริสุป ทากินะ กา
ส่งใจอนุโมทนา
ย กัมมังวา
ในทุกๆการหล่อ
จา กัมมะ ปะทางเขนังปะทางเขนังมโน
ยอดเจดีย์ มีแรงอธิษฐานใจของคน มีกำลังจิต
กัมมะ ปะเน
ของสมาธิ
เท เต
ของแต่ละคน
ปะทางเขนา
กว่าจะหล่อสำเร็จออกมา
ปะทางเขนะ
และจนกว่าจะ
เนกันต
ได้
วา
นำขึ้นไปประดิษฐาน
นาลาวันตาเท
เป็นเรื่องไม่ง่าย
ปะทาคิเน
ขอทุกท่านได้อนุโมทนาเถิด
อิปิ โส ภะคะวะ อะระหะสัมมาสัมพุทโธ เวชา จรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสะ ละเทสันตาเทวมันโดสานังโคโทภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันเทนติโกหกาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปนายิโกปัจจ ตังเวทิตาโภ เวนโยเหติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อนุโมทนา
อุจุปฏิปันโน
สาธุ
ภะคะวะโต
อนุโมทนา
สา
สาธุ
วกสังโฆ
อนุโมทนา สาธุ
ยะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะเม ติปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคละ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกะละเน โย อนุตตรังปุญญาเทตังโลกาสา ติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโตสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมันโนสานะพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญโกปัจจต ติตาโภ เวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจาตาริปริสโยคานิอาตาปริสปุคละเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทาคินายโย อัญชลิยกรณีโยอนุตตรังปุญญาเอ ตังโลกัสสติ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับร้านโฮมวัสดุในโอกาสนี้นะครับ และต่อไปชุด ที่สองล็อตที่สองคุณเพ็ญศรีสันติมิตรพร้อมด้วยลูกๆหลานๆและก็ญาตินะครับ
ชยันตัวโพธิยาโมเลสังขยานังนันเทวาตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยะสุชยมังคะเลอปลาจิตปันลังเทเทเสปัทวิโภคะเล อภิเส เก สาปะพุทธานังอาคาปันโตปะโมตติสุนดาคาตังสุมังคลังสุปาภาตะสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุจิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรม ปทากินังปทากินังมโนกรรมังปัญญเท เตปทากินาปทากินาเนกันตวานลพันตาเตปทากิเนชยันโตโพธิยามโมเลสังขยานังนันเทวาตโนเอวะตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเกเส
ต้องขออนุโมทนากับสิงโตเครน
เส วัฏ เวปุ
มาก
คะเลอภิเส
ๆสิงโตเครน
เกสัพพพุทธา
ที่ ช่วยอุปถัมภ์วัด
นะ อา
ดูแลเรื่องการ
คา ปะโตปะโม
ทำบุญด้วยการใช้รถเครน
ตติสุ นาคาตังสุมังคลังสุภาภาตาสุโห
มาช่วยในงานวัดหลายๆงานที่จำเป็นต้องใช้รถเครน สิงโตเครน
ติตังสุขันโน
ภาวนาขอช่วยเหลือวัด
สุโมโหโตจะสุจิ
เท่าที่พอมีกำลังวันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่ง
ตังพระมจาริสุปทา ขินังกายกรรมังวาจากรรมังวาทาขินังวาทาขินังมโนกรรม ปเนเทเตปทางขินาปทาขินาเนกันตวะนาลาพันตาเทปทาขิเน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อนุโมทนา
เวชาจรณะสัมปันโน
สาธุอนุโมทนา
สุขโต
สาธุอนุโมทนา
โล กวิทู อนุ ตตโร
สาธ
ปุริสธรรุมสารติสันทาเทวมโนสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทติโกหกาลิโก
ท่านพ่อพระครูสุธรรมาธร
เอ หิปัสสิโก
หลวงพ่อก็พยายามเหลือเกิน
โอ ปัญ ญิโก
ในวัย 77 ปี
ปัจจ ตังเวติตาโพ
หลวงพ่อก็ยังทำงานเหมือนกับพระหนุ่มๆ
โย เห ติสุปฏิปันโน
ท่านอยากจะทำสิ่งใดๆทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลัง
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ให้ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
ท่านได้คิดไว้ทำไว้
สาวก
หวังจะให้เป็นประโยชน์ในศาสนาต่อไป
สังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโยอัญชลีกลเนโยอนุตตรปุญญาเขตังโลกาส ติ
ขออนุโมทนาบุญ กับคณะของคุณเพ็ญศรีสันติมิตรไว้ในโอกาสนี้ ยอดนี้ของคณะของคุณสนิมระลึกชอบและก็คุณชาตรีคุณรุ่งนิตยาคชินภัทร
ยันตัวโพธิยามุเลสังขยานะนันเทวาตโนเอ วังทวังวิจโยโหหิจยันสุชยมังคะเลอปาลาจิตปัลลังเกเสเสปัทเวปะคะเลอเปเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตัง สุขันโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินะกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินะทาทาคินังมโนกรรมังปเนเทเตปทาคินาปทาคินานิกันตวานาลาพันตาเทปทาคิเน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมันโดสานะพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจ โย ภะคะวะ ภะวะตังโฆ ยะติปะโอภะคะวะ กสัง ยายะปฏิปันโน วะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจาตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโย อัญชเลกลเนโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสา ติ
ขออนุโมทนาบุญกับคณะของคุณสนิมและลึกชอบคุณชาตรีคุณรุ่งนิตยาคชินภักดิ์ไว้ณโอกาสนี้ขอท่านทั้งหลายจงสาธุดังๆให้กับเจ้าภาพทั้งสามยอดอนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา กลับแล้วค่ำคืนนี้8ยอด8มงคล ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่
ขอบุญราศีทุกท่านตรงนี้ทั้ง8 ยอด
ร่วมอนุโมทนาบุญ
จงดลบันดาลให้พวกเรามีแต่ความสุขความเจริญเป็นยอดคนเป็นยอดแห่งความรู้สึกดีๆของ
ขอให้มีเกียรติมีศรี มีสิริมีมงคลชัย ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าตลอดไป
หมู่มวลมนุษยชาติทั้งหลายด้วยกัน
และขอให้ถึงความซึ่งความพ้นทุกข์โดยไว
จะเดินทางเหนือตกออกใต้ขอให้ท่านได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตราย
อายุวัณโณสุขังพลังเทิน